จะสกรีนเสื้อนะครับใช้ระบบซิลสกรีนดีหรือไม่นะครับแล้วระบบซิลสกรีนนะครับคืออะไรนะครับระบบซิลสกรีนเป็นการสกรีนเสื้อที่ใช้บล็อกสกรีนในการสร้างลวดลายนะครับซึ่งหลักการนี้เป็นที่นิยมกันมางานสกรีนนานแล้วนะครับเพราะประหยัดต้นทุนแค่สร้างบล็อกเดียวนะครับก็สามารถนำมาสกรีนได้หลายครั้งนั่นเองนะครับวิธีการสกรีนนะครับก็คือสร้างบล็อกสกรีนสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับจากนั้นทำการเทสีลงบนบล็อกสกรีนแล้วใช้ยางปาดสีที่กลบส่วนเป็นลวดลายทั้งหมดนะครับแล้วนำไปเป่าให้แห้งก็จะได้ลายที่ต้องการนะครับแบบนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าซิลสกรีนนะครับแล้วมันเหมาะกับงานประเภทไหนมั่งครับงานสกรีนที่มีลายน้อยนะครับและสีน้อยนะครับสามารถสกรีนได้บนผ้าทุกสีทุกชนิดนะครับและเหมาะสำหรับงานที่ต้องการเป็นจำนวนมากๆนะครับ